ต่อมลูกหมากโตนะครับผู้ชายทุกคนนะครับมีโอกาสเป็นทุกคนนะครับแต่ถ้าวันนี้เราเข้าใจและเราดูแลป้องกันได้นะครับ ในอนาคตตอนที่เราอายุ 45 ปีขึ้นไป 50 ปี 60 ปี 70 ปีเนี่ยโอกาสที่เราจะเป็น ต่อมลูกหมากโตเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีโอกาสน้อยมากๆเลยที่เราจะเป็นรวมถึงโรคเรื้อรังที่หลายๆคนไม่มีใครอยากเป็นนะครับก็คือมะเร็งต่อมลูกหมากครับถ้าเราป้องกันได้นะครับเราไม่มีทางเป็นแน่นอนนะครับระยะแรกๆนะครับระยะที่1ถ้าเกิดเราเริ่มมีอาการปัสสาวะบ่อยครึ่งวันเช้าเนี่ยโอ้โหเราปัสสาวะไปประมาณ5รอบละ6รอบละครึ่งวันบ่ายเราก็จะปัสสาวะทุกๆชั่วโมงเลยอันนี้คือชัดเลยนะครับรวมถึงตอนกลางคืนเราก็มีภาวะปัสสาวะบ่อยซึ่งปกติเนี่ยเราจะไม่ตื่นเลยถ้าเข้า3รอบเมื่อไหร่ใน1คืนผมบอกเลยครับอันนี้นะฮะจุดเริ่มต้นเลยเราเริ่มมีภาวะต่อมลูกหมากโตเรียบร้อยแล้วโรคนี้ไม่ต้องอายแค่เราเปิดใจนะครับเข้าใจแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ครับง่ายมากเราก็ต้องจัดการต้นเหตุของมันก็คือต่อมลูกหมากที่มันอักเสบนั่นเองเราต้องไปจัดการตรงนี้ครับประเด็นแรกคือสำหรับคนที่ยังไม่เป็นก่อนและเราจะดูแลป้องกันได้ยังไงประเภทที่2คือคนที่เป็นแล้วมันไม่ต้องป้องกันแล้วไงเพราะเขาเป็นไปแล้วแต่เราก็จะดูแลทำให้เขาอาการต่อมลูกหมากดีขึ้นดีขึ้นดีวันดีคืนจนหายได้ยังไงโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งยาประเภทแรกคนที่ยังไม่ได้เป็น หรือคนที่เริ่มเป็นระยะที่1อันนี้เรายังป้องกันทันหนึ่งเลยเราต้องไม่ทำพฤติกรรม ที่ไปส่งเสริมทำให้ต่อมลูกหมากโตมันอักเสบ1ครับก็คือเรื่องเครียดเรานี่แหละต่อมลูกหมากอักเสบมากขึ้นด้วยเราต้องคุมอารมณ์จิตใจให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอถ้าเกิดเราไม่ผ่อนคลายนะครับผมบอกเลยผู้ชายทุกคนครับต่อมลูกหมากโตมาแน่นอนในวันที่เราอายุ50 ปีขึ้นไปอันที่2ครับการอั้นปัสสาวะเราจะต้องไม่อั้นนะครับและต้องกินน้ำครับไม่อยากกินน้ำผู้ชายบางคนกินน้ำวันหนึ่ง1ลิตรบางคนไม่ถึงลิตรผมบอกเลยนะปลายทางต่อมลูกหมากโตทุกคนแน่นอนอันต่อมาครับพฤติกรรมต่อมาที่ไม่ควรทำเลยก็คือพวกเครื่องดื่มคาเฟอีนพวกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ต่างๆบางคนติดคาเฟอีนทำยังไงดีล่ะเราอาจจะดื่มวันละครั้งต้องปรับนิดนึงถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ถ้ารู้สึกว่าเราติดนะครับเราก็กินเพื่อทำให้เราไม่เครียดอย่างนี้ก็ได้อยู่อันที่4ครับก็คือเรื่องราวของอาหารการกินอันนี้สำคัญมากถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่อยากป้องกันผมบอกเลยให้ไปเลือกหาอาหารเหล่านี้มารับประทาน1ครับก็คือ เมล็ดฟักทองผมบอกเลยนี่คืออันดับ1สำหรับผู้ชายเลยที่จำเป็นต้องทานเมล็ดฟักทองถ้าอยู่ในรูปแบบสารสกัดได้ก็จะดีนะครับเราจะได้มั่นใจเลยว่าโหเราจะได้สารสำคัญที่อยู่ในเมล็ดฟักทองครบมันส่งผลต่อต่อมลูกหมากโดยตรงเลยนะครับมันเข้าไปฟื้นฟูเข้าไปตอบสนองทำให้ต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันลดกระบวนการอักเสบคือดีมากนะครับนี่ให้ number one เลยอันที่2ครับ พวกผักใบเขียวต่างๆ เช่นยกตัวอย่างเช่นบรอกโคลีจริงๆดีมากกับผู้ชายพวกบรอกโคลีนะครับ อันนี้กินเยอะๆเลย มันจะมีแร่ธาตุอยู่ตัวหนึ่งที่เยอะครับ ก็คือแร่ธาตุสังกะสี หรือพูดง่ายๆคือเป็นยาชูกำลังของผู้ชายเลยนะ เป็นตัวบำรุงสเปิร์มทำให้สเปิร์มเราแข็งแรง พูดง่ายคือทำให้ต่อมลูกหมากเราแข็งแรงด้วย สมรรถภาพทางร่างกายนะครับ แข็งแรงด้วย เพราะมันจะไปลดภาวะอักเสบได้โดยตรงเลยนะครับ อาหารที่3นะครับที่เราต้องรับประทานนะครับก็คือเมล็ดแฟกถ้าเรากินบ่อยๆเนี่ยในเมล็ดแฟกมันจะมีสารสำคัญอยู่2ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือโอเมก้า3ก็คือเป็นไขมันดี นอกจากเป็นตัวบำรุงสมองแล้วเนี่ยมันยังช่วยลดภาวะอักเสบต่อมลูกหมากโตได้ดีเลย รวมถึงยังมีสารอีกตัวหนึ่งครับในเมล็ดแฟกนะครับก็คือสารลิกแนน ลดการอักเสบของต่อมลูกหมากโตโดยตรงเลย อาหารที่4ครับก็คือมะเขือเทศ ในสารสำคัญที่อยู่ในมะเขือเทศมีอยู่ตัวหนึ่งครับที่ดีกับผู้ชายมากก็คือไลโคปีน ลดการอักเสบของต่อมลูกหมากโดยตรงเลยประเภทที่2สำหรับคนที่ต้องบอกว่าตอนนี้มีอาการแล้วมีอาการระยะที่2เรียบร้อยแล้วมีอาการระยะที่3ด้วยบางคนโอ้โห คืนหนึ่ง4รอบ5รอบปวดหน่วงรู้สึกทรมานมากเวลาเข้าปัสสาวะห้องน้ำครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นไงฮะยืนปัสสาวะเนี่ยไม่ต่ำกว่า5นาทีผมเคยเจอนะครับแล้วคนไข้ที่ผมคุยนะครับก็มีแบบนี้หลายคนเราก็ต้องทำเหมือนกับคนที่เริ่มมีอาการหรือคนที่ยังไม่เป็นครับเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้เลยปรับการใช้ชีวิตประจำวันต้องไม่อั้นฉี่ต้องไม่ดื่มน้ำน้อยส่วนอาหารที่ป้องกันนะครับอาจจะต้องเลือกรับประทานอาหารที่อยู่ในรูปสารสกัดเพราะมันจะได้ผลไวแต่วันนี้ถ้าเราป้องกันก่อนได้มันคือดีมากมันคือเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ